อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราสเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสตสหัสสานิพุทธชารปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราสเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสตสหัสสานิธัมมชารปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราสเสมานาเขเตสมันตาสะตโยชนะสตสหัสสานิเอกพุทธชารปริเขเต รักขันตุสุราขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราสเสมานาเขเตชมันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิสังฆชารปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ